ค่ะนางไหมพยิปซีนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคย ในคลิป random นะคะ ว่าในวันนี้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะจ๊ะในวันนี้นะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ Page of Pentacles Five of Pentacles Ten of Cups 10ถ้วยนะคะ The Tower Two of Cups ว้าวว้าวว้าวแล้วก็ Seven of Swords 7ดาบนะคะ ก็คือเขาส่องคุณนะวันนี้ส่องคุณแล้วก็รู้สึกเศร้า รู้สึกแบบผิดหวังว่า เอ๊ะทำไมคุณมีใครหรือยังอะไรอย่างนี้นะKing of Pentacles Six of Pentacles The Death มันเป็นพลังงานของความที่แบบเศร้า ผิดหวัง อกหัก อะไรได้หมดนะคะ เศร้านอย ผิดหวัง อกหัก แล้วก็แบบ อบอวลไปด้วยความแบบ อยาก action กับคุณ คุณมีใครแล้วหรือยัง ซึ่งเขาไม่รู้เลย หรือบางมันในบางรายก็รู้ว่าคุณมีเจ้าของมี คนมี commitment serious จริงจังอยู่ แต่เขาก็ตกหลุมรักคุณทุกครั้งที่เขามาส่องคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณเขาก็เข้ามาส่องคุณ พอส่องคุณแล้วเขาก็รู้สึกเศร้านอย ถึงแม้ว่าจะตกหลุมรัก ซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ตามนะคะ ก็เศร้านอยที่ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ บางทีเขาอาจจะอยาก warp มาหาคุณเลย อยากที่จะมาแอบมาหาคุณนะคะ แต่ว่าเขาก็ทำไม่ได้ คุณดูเลิศเลอ perfect สำหรับเขามาก เขาอยาก action กับคุณมาก เขาอยากให้รู้ เขาอยากรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา เขาอยากให้ คุณ action กับเขาว่าคุณรู้สึกอย่างไร คุณอยากที่จะ แบบเป็นเพื่อนกับเขาไหมเป็นกัลยาณมิตรกับเขาไหม ถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นคนรักก็ตาม อยู่ในสถานะไหนก็ได้ ขอให้เป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ขอให้เป็นเพื่อนกันได้ไหม เขาหลงรักคุณ แบบ ชนิดที่แบบ ตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะเขารักคุณทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอมองว่าอย่างงี้นะเขาเข้ามาส่องคุณในทุกๆวัน แล้วเขาก็ตกหลุมรักคุณทุกวันทุกวันนะ แล้วเขาก็เศร้า นะวันนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ วันนี้เขาก็ยังรักคุณอยู่เขาเข้ามาส่องคุณแล้วเขาก็รักคุณอีกรักคุณอีกแล้วเขาก็เศร้าอีกเศร้าอีกเศร้าที่ไม่สามารถ action ได้ ไม่สามารถติดต่อสื่อสาร ไม่สามารถพูดคุย ไม่สามารถที่จะมาหา กันได้อย่างคนรัก เขาขอเป็นเพื่อนคุณเขาขอเป็น FC คุณ อย่างนี้ตลอดไป ความรู้สึกในวันนี้เขารู้สึก down มากๆ รักคุณมากๆ คิดถึงคุณมากๆ อยาก action กับคุณมากๆ รักคุณหมดหัวใจค่ะ